จะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราหยุดไว้ก่อนและป้องกันก่อนจะมีอาการก่อนที่จะไปใช้ยา จริงๆ ทั้งกลุ่มอาการติดเชื้อ และกลุ่มอาการช่องคลอดแห้งที่เกิดจากฮอร์โมนด้วย เป็นกลุ่มอาการติดเชื้อมันเกิดจากอะไร เกิดจากการที่แบคทีเรียในช่องคลอดไม่สมดุล ตัวไม่ดีมีอำนาจมากกว่าตัวดี สาเหตุของช่องคลอดแห้งเกิดจากอะไร เกิดจากฮอร์โมน ธรรมชาติของผู้หญิงทำให้เยื่อบุในช่องคลอดมี condition ที่ไม่ค่อยดี ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยทางแก้คืออะไร ถ้าเกิดอย่างนี้เขาก็จะไปเหน็บยาสอดยา เพื่อให้ยาเนี่ยมันไปฆ่าเชื้อตัวไม่ดีที่มันมีอิทธิพลมีอำนาจอยู่ตรงนั้น แต่ตัวดีถูกฆ่าด้วย ฝั่งนี้ล่ะ ถ้าเกิดเป็นช่องคลอดแห้งเขาทำยังไง เขาก็เติมยาปรับฮอร์โมน แต่ยาปรับฮอร์โมนมันคือยา มันมีระยะเวลาของมัน มันแทบไม่มีหนทางนอกจากการใช้ยา โจทย์ของพี่คือทำยังไงที่ไม่ต้องใช้ยา ใช้ธรรมชาติ รักษาธรรมชาติ เติมเชื้อดีลงไป แล้วมันเป็น concept ที่ simple มาก พี่มี passion กับ concept นี้มากเลยนะ เวลาที่มันมีเชื้อดีกับไม่ดีอยู่ด้วยกันเนี่ย แล้วถ้าเกิดตัวไม่ดีมีอำนาจขึ้นมา ตัวไม่ดีจะทำให้เรามีปัญหา เราไม่ต้องไปทำอะไรตัวไม่ดี เราแค่ไปทำให้ตัวดีมันมีอำนาจคุมตัวไม่ดี โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้เชื้อก่อโรค ปล่อยมันไป ในมุมของการยุ่งกับเชื้อก่อโรคเนี่ย มันก็มี challenge นะ ถ้าเกิดนักวิจัยที่อยู่ในห้องแลบต้องไปหาวิธีฆ่ามันนะฆ่าไอ้เชื้อก่อโรคเนี่ยเขาก็อาจมีโอกาสติดเชื้อด้วยเหมือนกันนะ เพราะมันคือเชื้อก่อโรค มันมีความยากสู้ปล่อยมันไว้เฉยๆ แล้วก็ไปทำยังไงก็ได้ ให้ตัวดีมันเพิ่มปริมาณ ให้ตัวดีมันมีอำนาจมากกว่าตัวไม่ดี ไม่ดีกว่าหรอ?